แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณนาบิตายานะคะ ถ้าสายุพูดคำนี้ได้เอาไป300
นาบิตายะ
บาท
ฟัง
ฟังให้ดีนะคะสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีค่ะ เฮียนะ ไม่ขนามือหนูรัก
น้องจะได้รู้ตัวสักทีว่าชื่อกลับกันมันคือผมเอง
ลัน
เขาไม่รู้ด้วยนะว่าพี่เป็นคน donate พี
ทุกคนหนูคิดว่าวันนี้หนูคงร้องเพลงไม่ได้อะ
่ ใส่ชื่อพี่ย้อนหลังอะพี่เอาคำหน้าไปไว้คำหลังคำหลังไว้คำหน้าแบบ
แบบว่าแถวบ้านหนูอะเขาเผาถ่านนะทุกคน
จากย่าตาลีบันก็เป็นตาลีบาตาเย donate ไปก่อนนะครับ 10 บาทนะครับชื่ออะไรครับอายุเท่าไหร่ครับชอบสีอะไรครับ
เวลาหนูอ้าปากพังงา มันควันเข้าเอา เอาเราแทนดีกว่า ขอบคุณ donate 10 บาทจากคุณนาบีลาตายานะคะ
นาบิตายะ
ชื่ออะไรครับหนูชื่อไซยุค่ะไซยุค่ะ
นาบีนาตายา
ชื่อเต็มๆก็คือไซยุริไซยุค่ะ
ถ้ากลับปั๊บจะรู้เลยว่าใครเป็นคน donate จะดูดิว่าจะรู้ไหม
ไซยุชอบสีอะไรเหรอดูไม่ออกจริงๆเหรอ ม่วงทั้งตัวขนาดนี้หนูชอบสีม่วงค่ะ ขอบคุณ donate จากคุณนาบีลาตายานะคะขอบคุณ
พี่ดูน้องอ่านชื่อผมดิ
ตั้งแต่กินข้าวยังครับกินแล้วค่ะมี10
นาตายะ
บาท10 บาท11 บาท12 บาท14 บาท15 บาท16 บาทขอบคุณนะคะ
แกล้งยากอะ donate แล้วมันไม่ได้ขึ้นข้อความไม่ได้ขึ้นเสียงอ่ะไม่ได้มีซีเรีย
ไม่มีเสียง
ถ้ามีสิเหลีย
ใช่ ขึ้นข้อความพี่แต่ไม่ขึ้นเสียง
เออ
เราตั้งภารกิจให้น้องทำดีกว่าไหม
อ่า
แบบ donate ไปก็หยอดไปก่อน10 บาทแล้วเราแบบเขียนไว้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะ donate เท่านี้เอาอะไรดีพี่ที่พี่คิดว่าไม่น่าทำ
พูดคำยากๆไว้ยากคำผวนๆยากๆอ่ะ
มีไหมพี่
Google ดิ <laughs> Google คำผวนยากๆอะยากแบบเร็วๆอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้น้องพูดคำผวนถ้าน้องพูดได้จะ
เมื่อวาน
donate อีกแต่ว่าถ้าพูดไม่ได้ก็น่าจะ donate เหมือนเดิมนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะพูดได้เพราะว่ามันพูดไม่ยาก
เฮ้ยมีคนท้าสายุมาทุกคนดูนี่ สายุถ้าเกิดสายุพูดยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีได้จะโดเนท
อุ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
พูดหมอเลย
ยาก
ตัวชิวอ่ะพี
พูดจิวเลย
่
อะไรวะ
อะไรอ่ะ เราแกล้งตัวเราเองปะเนี่ย
สายุหนูก็รู้สึกไม่สบายค่ะขอบคุณ donate 300 บาทนะเย้ท้าหนูอีกแล้วท้าหนูอีกเลยเอามาแล้วคุณนาตาลายา
เขาเป็นครูภาษาไทยหรือเปล่าพี่ เจอคำผวนแปลกๆแล้วอ่ะพี่ เราจะดูดิว่าน้องจะพลาดไหมผมจะหาคำผวนอย่างเดียวเลยตอนนี้เอาแบบคำแบบถ้าพลาดคือ
ที่ร้านที่บ้านแบบนี้ทุกคน
โบ๊ะบะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
พี่ยาก็บอก แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณนาบิตายานะคะ ถ้าสายุพูดคำนี้ได้เอาไป300
นาบิตายะ
บาท
ฟัง
ฟังให้ดีนะคะสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีค่ะ
โอ้โหปลอเลย
โอ้โหเก่งแล้วอะ
ปอเลยอ่ะพี่
ย่าไปพักเถอะมึงเปลี่ยนวิธีการแกล้งเลยกูว่าเราน่าจะโดนแกล้งแล้ว
เออเก่งแล้วอะ
แต่ขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่าอะไรแบบนี้หนูถนัดมากเลยค่ะสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีว้า
โอ้โหโชว์อีกรอบนึง
มีการ ได้
ขอบคุณค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะสำหรับค่าข้าวหนูนะเย้ <laughs> ตอนเรียนผมชอบจดไม่ทันครูไวครับ ไม่เป็นไรนะคะโอนะ ก็หวังว่าจะจดทันในสักวันหนึ่งนะคะ
แล้วใครสอนน้องเนี่ย ตอนอะไรนะ
จริงจริงอะไรจริงอะไร
แล้วแม่งเป็นคนที่กดติดตามกดสมัคร
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก็ได้อยากโดนสยุอัดครับ
member เลยนะ
หาเรื่องอย่างนั้นเหรอ <laughs> ทำไมเจ้าหญิงถึงได้คู่กับเจ้าชายตลอดไม่ใช่จอมมารหรือปีศาจก็มีหัวใจนะ
สวัสดี
อันนี้หนูจะตอบให้ฟังเลยก็ได้นะคะถึงสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าหญิงถึงได้คู่กับเจ้าชายตลอดใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าบทเขียนให้เป็นแบบนั้นนะคะเรามีวิธีที่ทำให้ไม่ได้คู่กันด้วยนะคะก็คือเราแต่งเองค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะพี่ย่าแอบฟังอยู่แน่ๆเลยพี่ย่าแอบฟังอยู่หรอไม่หรอกมั้งนะ <laughs> โอ้ยมาพี่ย่าไม่ขนามือหนูหรอกเลยสิครับพี่ย่านะไม่ขนามือหนูหรอก
ปากดี
พอใจแล้วใช่ไหม แต่อย่าเอาไปฟ้องพี่ย่านะนะนะอย่าเอาไปฟ้องพี่ย่านะถ้าหนูโดนแกล้งขึ้นมาอีกแล้วทำยังไงทุกคนอยากเห็นหนูถูกแกล้งเหรอ
ไม่คันนามือ
ไม่ดีหรอกนะคะทุกคนจะไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ ไม่มาใช่ไหมยังไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ <laughs> แต่ถ้าเรื่องที่หนูเขียนเองก็หนูจะรักแค่คุณเจ้ากระต่ายน้อยค่ะ
donate สุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวหลังจากน้องลง stream ก็จะไปเล่นเกมกัน นะแล้วผมก็จะแกล้งเพราะน้องบอกว่าผมไม่คณามือ
ขอบคุณ
ได้ เลย
จะให้หนูพูดคำว่า Ford Ranger <laughs> ทำไม่ได้อะทำได้แค่นั้นแหละ
ไป donate ปิดครับดอกสุดท้าย
ดุดันใหม่ไม่เกรงใจใคร
ทุกคนก็สามารถมาดูน้องได้นะครับน้อง stream
อะไรใครผู้ปกครองมาพี่ย่ายังไม่มาอย่ามาหลอกหนูซะให้ยากเลยเบ้
บ่อยอยู่นะ ก็ไป ดูตามชุมชนได้เลยน้องจะโพสต์ไว้ตลอดเวลา stream เสาร์อาทิตย์
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ ย <laughs>
เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไม่ใช่ทิ้งดิเดี๋ยวผมจะแท็กน้องไว้ในคอมเมนต์ด้วย
รู้สึกเดจาวูเฮ้ยทุกคนคิดไปเองคิดไปเองเท่านั้น
พวกคลองมาแล้วหนึ่ง
ฟอร์ดลัน
น้องจะได้รู้ตัวสักทีว่าชื่อกลับกันมันคือผมเอง <laughs> เฉลยแม่งเลย <laughs> ไม่หลับไม่จำใช่ไหม
อันนี้พี่ย่าเหรอ
ไม่หลับไม่จำใช่ไหม
ย่าตาลี
ชื่อมันกลับกันไง งงอะไร
หูแตกเลย
งงอะไร
หูแตกเลย
น้องมันรู้แล้วไงพี่ชื่อมันกลับกันนะ
อืม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียง
เอากระตายไปหมดเลย
บุญ บุญพิมพ์ทำไมนอน
ใช่พี่ก็ตกใจเลย
ช่วยด้วย ทุกคนคำว่า เมื่อกี้ มันคือคำกลับหลังเหรอ ลี ตา
เพิ่งบรรลุเพิ่งบรรลุ ผมบอกแล้วน้องไม่รู้จริง
ทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว แย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว คนที่หนูอ่านชื่อว่านาบีลาตายวายนาบีลาตายานาบี มันเป็นพี่ยาเองหรอกเหรอ แล้วทีเนี้ยหนูไม่ถูกใจเลยจนกระทั่งเขาพิมพ์มาว่า หลัง stream เจอกันนะไม่หลับไม่จำปุ๊บทีเนี้ยหนูก็เลยลองอ่านแบบกลับหลังดูทุกคนมันกลายเป็นคำว่าย่าตาลีบัน
เออน้องไม่รู้จริงเหรอยะ
จริงใช่เราไม่รู้จริง
วันนี้ไม่ลง stream แย่แล้วนะ ทำยังไงดีนะสายุจะทำยังไงดีนะ หนูพูดอะไรไปบ้างนะ
ดีกันนึกนะ
แต่ต้องลืมเรื่องนี้ไปกันอย่างเร็วรวดเร็วทุกคนเข้าใจปะ <laughs> จำได้แล้วคุณฟลอเรนติโนชื่อคุณไมเอ็มเพลอร์ไง
ไม่แค้นแต่ไม่ลืม
เข้าใจแล้ว ไม่แค้นแต่จำทุกคำพูดเฉยๆพี่อาคะมีคนเคยบอกหนูว่า
เวรระงับด้วยการจองเวรไง
พี่อาคะมีคนเคยบอกหนูว่าทุกคนอย่าเพิ่งหัวเราะแป๊บนึงขอแก้ตัวแป๊บนึง ทุกคนคะพี่ย่าคะคือมีคนเคยบอกหนูว่า เวลาเราอยู่ใน stream อะค่ะพี่ย่ามันคือการแสดงพี่ย่าต้องเข้าใจนะคะว่าเอ้ยหนูกำลังแสดงอยู่ค่ะพี่ย่าเชื่อหนูสินะคะ ที่หนูพูดไปอย่างเงี้ยคือแบบว่า มันคือการแสดงอะพี่ย่าใครจะเอาเรื่องจริงมาพูดใน stream ใช่ไหมคะพี่ย่าอย่าเพิ่งหัวเราะทุกคนอย่าเพิ่ง หัวเราะช่วยกันก็ทุกคนช่วยกันทำมาหากินก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งหัวเราะ
วันนี้ต้องนวดให้หนักกว่าบุญฟิล์มน้อง <laughs> แล้วตัวที่ทำมาแต่ละตัวโอ้ย
ผมไปหาอะไรกินดีกว่าจะได้ไม่ง่วงได้ไหม
วันนี้จัดให้แบบ 300%ตายแน่ตายแน่ตายแน่สายุตายแน่สายุตายแน่
โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวไว้ดูนะครับคลิปหลังจากที่น้องลง stream แล้วโดนนวดไม่รู้ว่าจะลงก่อนหรือลงหลังก็เดี๋ยวจะแปะช่องน้องไว้ในแท็กชื่อเลยนะครับใครจะไปดูน้อง stream ก็เข้าไปดูได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า